มาแล้ว สวัสดีครับพี่บ๊อบบี้
สวัสดีครับวันนี้
นี่ตัวจริงเสียงจริง
ดีใจมากนะครับที่มาที่เลสเตอร์นะครับ วันนี้จะมาดูเกม พรีเมียร์ชิพศึก Monday Night นะครับ วันนี้เลสเตอร์พบกับสเปอร์นะครับ
เป็นไง
ต้อนรับการกลับขึ้นมา Premier League อีกครั้งหนึ่ง
นี่ข้อมูลแน่นครับวันนี้ต้องเชิญพี่บ๊อบบี้นี่แหละมาให้ข้อมูล
นะครับ
ว่าไปเลยพี่สอยเลยพี่
ดีใจมากครับ ดีใจมากครับวันนี้ที่ได้มาดูเลสเตอร์ กลับมาเล่นในบ้านครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ตกชั้นไปเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลนะครับ ก็สามารถ เอาตัวเองขึ้นมา สู่เวทีพรีเมียร์ชิพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ตกชั้นไปก็ขายผู้เล่นสำคัญไปหลายตัวนะครับ ยูริเทเลมันก็ออกไปแอชลีย์บาร์นนะครับ ไปอยู่นิวคาสเซิลนะครับ
อื้อหือ
ตอนนี้ก็จะเหลือ ใช้งานเป็น ผู้เล่นหน้าใหม่ เกือบหมดนะครับ ผสมผสาน ก็จะมีตัวเก่าอย่างจิมมี่วาร์ดี้ซึ่งวันนี้ก็คงจะไม่ได้ ออกจาก ซุ้มมานั่งสำรอง
ได้จะได้ลงไหมพี่ว่าจะได้ลงไหม
<laughs> คิดว่าน่าจะได้ลงถ้าสถานการณ์จำเป็นที่จะต้องใช้งานน่าจะ ช่วงสัก
สิบ
20 นาทีสุดท้าย
10 นาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าสถานการณ์ไม่ได้เป็นรองมากนะ วาร์ดี้คงจะได้นั่งยาวนะวันนี้
อืมครับ
แต่รูปเกมวันนี้ผม มีความรู้สึกว่าน่าจะมีความวูบวาบพอสมควร เพราะว่าเป็นเกมเลสเตอร์ที่เล่นในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เสียงกองเชียร์เนี่ยมันจะ ปลุกใจนักเตะได้ดีมาก จากที่มาดูนะ เกมผมมาดูเลสเตอร์เล่นในบ้านไม่เคยแพ้เลย
อืมปีที่แล้วนี่ดูทุกแมตช์เลยไหมพี่
นะครับ
เกือบมาพี่
ซีซั่นที่เล่นใน Premier League นี่ดูเกือบทุกแมตช์ครับแมตช์ที่ชนะ
อ๋อแต่ซีซั่นที่แล้ว
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมตช์ที่ชนะ วูฟนะครับ ก็หลายๆ ทีมในระดับ top 4 เนี่ย ก็ถือว่าเล่นไม่แพ้เล่นเสมออยู่นะครับ ชนะผลการแข่งขันก็ถือว่าไม่ขี้เหร่มาก ก็ถือว่า อยู่ในฟอร์มที่ดี
ครับแล้วถามนิดนึงทำไมฤดูกาลที่แล้วมันพลาดตรงไหนในมุมมองพี่บ๊อบบี้ถึงแบบตกชั้นไหมพี่ถึงร่วงไป
วันนี้ ที่ตกชั้นไปผมคิดว่า ตัวผู้เล่นในตลาดหน้าหนาวเขาไม่เสริมนะ แล้วก็
อืม โค้ชด้วยไหมพี่เกี่ยวกับโค้ชไหม
ใช่ครับ มีส่วนพอสมควรเหมือนกัน ซึ่ง แนวรับเลสเตอร์ช่วงที่ตกชั้นเนี่ยยอมรับเลยว่า เขาประมาทเกินไปช่วงตลาดหน้าหนาวเขาไม่เสริมผู้เล่นเลย แล้วก็ ประจวบกับสถานการณ์ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยทีมในระดับ เขาเรียกว่าเกาะกลุ่มตกชั้นเนี่ยมันไม่มีทีมไหนอ่อนเลย แล้วมันแข่งกันแบบดูเดือดมาก
อืม
มันก็เลยทำให้เลสเตอร์ซึ่งปกติแล้วเลสเตอร์ไม่ใช่โซนที่อยู่ในกลุ่มที่แบบต้องหนีตกชั้นนะ
อืมครับ
จากที่เขาเคยขึ้นมาสร้างเทพนิยายตอนปี 2014-15 ช่วงนั้นเลสเตอร์แบบ มีโอกาสลุ้นไปบอลยุโรปเกือบทุกฤดูกาลเลย นะครับ
อืมช่วงพีคนะช่วงพีค
แต่มา ช่วง peak ช่วงที่ ตกชั้นเนี่ยผมดูผู้เล่นตัวหลักอย่างเมดิสันก็บาดเจ็บนะครับ ก็เหลือกลางที่ เอาไว้ ใช้งานเนี่ยมียูริเทเลมัน มีแอชลีย์บาร์น แต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก เพราะว่า กองหน้าที่เป็นตัวหน้าตัวความหวัง อย่าง วาร์ดี้ก็อยู่ในช่วงโรยลาแล้ว มันก็เลยแบบทำให้
มันช่วงรอยต่อนะพี่เนาะ
ใช่ใช่มัน
ช่วงรอยต่อแบบว่า
เพราะบอลที่อย่าลืมว่าช่วง แมตช์การแข่งขันที่ต้องแบบชี้เป็นชี้ตายเนี่ยเลสเตอร์เกมใหญ่ๆแพ้เกือบหมดเลย
อืม
แล้วมันก็ทำให้สูญเสียกำลังใจนะนักเตะมันก็ ฟอร์มมันก็ down ลงมาเรื่อยๆตกชั้นแบบ
ครับ
น้ำตานองทั้งเมืองอ่ะ
อืมช่วงนั้นก็ลุ้นนะจะตกไม่ตกจะตกไม่ตกอืม
ใช่ใช่ มันก็เป็นสถานการณ์ ผมมาดูเกมหนึ่งที่เลสเตอร์แข่งกับลิเวอร์พูลซึ่งวันนั้นลิเวอร์พูลชนะไป 3-0
ครับ
เอ่อเห็นได้ชัดเลยว่าแนวรับในวันนั้นตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันกองกลางเนี่ยไม่สามารถเก็บบอลได้เลย บอล บอลไม่ได้เล่นในแท็กติกที่ทีมควรจะเป็น
อืม
แล้วมาเจอทีมที่ press มากๆเนี่ยนักเตะอ่อนแรงแล้วก็ ไม่สามารถควบคุมเกมการแข่งขันได้ วันนั้นแพ้ไปแบบแพ้แบบชนิดไม่ได้ลุ้นเลย
ครับ
3-0เป็นครั้งแรกที่มาดู เลสเตอร์แพ้ในบ้านแพ้ลิเวอร์พูลในเกมนั้น
แล้วบรรยากาศในสนามเป็นไงบ้างพี่
โอ้บรรยากาศต้องบอกว่า ซีซั่นนั้นลิเวอร์พูล กำลังจะคั่วแชมป์นะครับแต่ว่าไม่ได้แชมป์หรอกในซีซั่นนั้น ซีซั่นที่ เราลุ้นไปบอลยุโรปเลยเพราะว่ามัน
อืม
เริ่มสละเรือแล้ว
ครับ
ตอนนั้น แต่เห็นภาพชัดว่า มันเป็น รอยต่อซึ่งแบบพอเริ่มแพ้ปุ๊บ เลสเตอร์ก็ เขามีแผนการทำทีมไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควร เพราะว่า สนามซ้อมอย่างซิตี้กราวด์ที่เขาสร้างไว้อะเพื่อรองรับนักเตะในอนาคตอ่ะ
ครับ
มันคือผม มองเห็นว่าเฮ้ยเลสเตอร์ตกไม่นานหรอก เพราะว่า มันไม่ใช่ทีมทั่วไปซึ่งแบบ เขาไม่เหมาะที่จะเล่นในแชมเปี้ยนชิพอ่ะ
อืม
เขามีแผนสำหรับอนาคตที่แบบ ในอนาคตเนี่ย ผมยกตัวอย่างว่า เลสเตอร์จะเป็นเหมือนทีม ในยุโรปอย่างเหมือนอย่างเยอรมันอย่างอาเบไลซิกหรือไม่ก็ ทีมที่ ปั้นนักเตะขายอ่ะ
อืม
คือ
top five ได้ไหมพี่เรียก top five ได้ไหมพี่
ผมว่าน่าจะอยู่ได้ คือ เลสเตอร์คือพยายามมองหาผู้เล่นที่เอาเข้ามาเพื่อที่จะยกระดับทีมแล้วก็ ถ้าหันไปดู หลังจากที่ เลสเตอร์ขึ้นชั้นมาจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็มาได้แชมป์ Premier League เลย มันเป็นบันไดที่สวยงามมากนะ และทีมก็อยู่ใน ทีมกลางตารางแล้วก็ได้ลุ้นแชมป์ บ้างนะ หลังจากนั้น พอเอาตัวเองไปอยู่ในบอลยุโรปปุ๊บมันรู้เลยว่าโครงสร้างทีมมันเล็กมาก พอเลสเตอร์ได้แชมป์ Premier League แล้วก็ไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปุ๊บ ตกรอบแรกอย่างแบบ โครงสร้างทีมมันยังเล็กเกินไปที่แบบไปเล่นถ้วยนั้น
อืม
แล้วก็พอ กลับมาเล่นในเวที Premier League ก็ อยู่ในระดับกลางๆนะ ก็ทีมก็แบบ เริ่มมีวิสัยทัศน์อีกแบบหนึ่งคือหมายถึงว่า อย่างเราจะเห็นกองกลางอย่างเอ็นโกโลกองเต้อย่างเงี้ย
ครับ
ริยาดมาเลสอย่างเงี้ย ทีมไปซื้อมาจาก ทีม no name มากนะ ในลีกเอิงอย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อริยาดมาเลสนี่ซื้อมาแค่ 3.5 เองนะ แต่ขายไปที่เลสเตอร์เกือบ 50 ล้านนะ
อืม ครับ
อย่างเราจะเห็นได้อย่าง แฮร์รี่แม็กควายอย่างเงี้ย
ครับ
ซื้อมาจากเชฟฟิลด์ ไม่ถึง 10 ล้านนะ แต่เหมือนย้อมแมวขายอะ
จริงๆจริงๆผมอันนี้ไม่รู้ชัวร์ไม่รู้100%หรือเปล่าแต่ก็มองว่าแบบเหมือนแบบว่าไอ้ฤดูกาลที่ผ่านมาเหมือนเขาแบบว่าเคลียร์เรื่องเงินเรื่องอะไรหลายอย่างเนาะคือ
ใช่ใช่ครับใช่
ไปเน้นหลังบ้านมากกว่านะครับก็อาจจะมีแบบ
อ่า
คือจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะตกชั้นหรอกแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้เนาะคือเราก็พยายามประคองแบบเล่นประคองให้รอดปีที่แล้วให้มันให้ผ่านมาเนาะแต่แม่งซวยหน่อยก็เลยไม่รอดนะครับก็เลยแต่ว่าหลังบ้านก็เชื่อว่าเขาไปทำกันบ้านมาหลายอย่างเนาะ
ใช่ อืม
ก็เลยกลับขึ้นมาปีเนี้ยน่าจะมันปีเนี้ยรู้เลย
ปีนี้ผมว่าเขา พื้นฐานเขามีการ ทำโครงสร้างนักเตะมาในระดับหนึ่งแล้วล่ะ
อืมครับ
แต่ในตลาดที่เขาจะเข้าไปซื้อตอนเนี้ยเขาก็คงจะไป หานักเตะที่แบบเขาเคยสร้างทีมมาเหมือน ไปเจอเพชรเม็ดงามอย่างพวกเอ็นกอง นิวกองเต้หรืออาจจะไปเจอปีก
ครับ
อย่างริยาดมาเลส
ครับ
หรืออาจจะไปเจอกองหลังที่แบบ อย่าง แม็กไกวร์ร่างทองเมื่อสมัยอยู่เลสเตอร์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขากำลังจะหานักเตะแบบทรงแบบนั้นอยู่ เพราะว่าการจับจ่ายในตลาดนักเตะเขาก็
อืม
เขาเรียกว่าเขายังไม่ได้ซื้อแบบ นักเตะที่แบบว่า เข้าไปแข่งขันกันนะกับทีมอื่น
ครับ
เขายังมองหานักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกอยู่อย่างพวกดาวรุ่งของทีมใหญ่ๆที่ รอการเติบโตเหมือนก็เข้าไปสอบถามอย่างลิเวอร์พูลบ้าง
อืม
อย่างเบนโดกอย่างเงี้ย ปีกขวา
ครับ
หรือไอ้พวกที่แบบดาวที่เห็นชัดที่สุดคือแฮร์รี่วิงที่ ฉกมาจากสเปอร์ แฮร์รี่วิงนี่คือ
อืม
เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งของสเปอร์ซึ่ง โค้ชเนี่ยมองข้ามนะ
ครับ
แต่พอเขามาอยู่ในเลสเตอร์เนี่ย คนมันพอมีพื้นที่ให้ตัวเองได้แบบ ฉายแสงอ่ะ
ครับ
ในเวทีแชมเปี้ยนชิพอ่ะเขาก็ ตลอดเกมการแข่งขัน 39 นัดของเลสเตอร์แฮร์รี่วิงลงตัวจริงเกือบทุกเกมนะ
อืม
นั่นหมายถึงว่าพัฒนาการจากที่เขาอยู่สเปอร์แล้วเขาข้ามมาอยู่เลสเตอร์เขาเติบโต เลสเตอร์น่าจะหานักเตะในลักษณะแบบนั้นแหละ ซึ่งไม่ได้แบบเป็นการลงทุนที่แบบเยอะเกินไป
มี พี่บ๊อบบี้มีแบบในใจไหมแบบโหแม่งต้องเอาคนนี้มาเสริมตรงนี้ แบบ
ผมมองว่าผมว่าเขาจะค่อยๆดู เขาเรียกว่าประคับประคองทีมไปก่อนนะแต่เขามีในใจอยู่แล้วล่ะที่จะซื้อก่อนที่ตลาดจะปิด
ครับ
แต่น่าจะเป็นในตำแหน่งกองหน้าซึ่ง น่าจะเป็นตัวความหวังซึ่ง อาจจะซื้อในลักษณะ B บวกหรือไม่ก็ A บวกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อาจ จะเป็นกองหน้าตัวความหวังซึ่งเป็นตัวจบสกอร์ไม่ใช่แบบสูตรเดิมซึ่งรอแต่แบบกองหน้าอย่างวาร์ดี้ พรีเมียร์มันไม่ใช่แชมเปี้ยนชิพอ่ะมันจะเป็นลีกที่แบบ
ครับ
ทุกวินาทีอ่ะ
แม่งต้องมาแล้วต้องใช่เลยใช่ไหม
ใช่มาแล้วต้องใช่เลยมันต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นที่ผมมองนะ
ครับ เดี๋ยวจะมาแล้วเหมือน เชลซีนะโอ้โห
เชลซีนี่ถือว่าเป็นการ นัดแรกเนี่ยผมนั่งดูผมบอกเลยว่าโอ้โห
เมื่อวานนะพี่
มูลค่านักเตะมัน มันเหมือนขยะ
อืมเหมือนมันไม่ลงตัวนะพี่มันไม่ลงตัวไงมันนะ
คือ ใช่มันถ้าบอกว่ามันยังไม่พร้อมสำหรับเกม Premier League เนี่ยอาจจะคือเรื่องจริงนะ
ครับ
คือนักเตะที่ดูฟอร์มเมื่อวานมันเหมือนแข่ง pre-season น่ะ
อืม
มันไม่ใช่การแข่งขันจริงๆซึ่งถ้าเราไปดูว่า
ครับ
ซิตี้เนี่ย พอการแข่งขันจริงๆปุ๊บนักเตะมันเล่นแน่นทุกตำแหน่งเลย
ครับ
แต่พอไปดูเชลซีมันยังต่อบอลยังไม่มีความเข้าใจกันเลยว่า จะวิ่งในลายนี้แล้วจ่ายไปลายนี้ มันยังไม่มี moment นั้นเลยที่ผมดูนะ
อืม
แต่ที่ผมเห็นก็คือนักเตะแมนซิตี้เนี่ย บ่งบอกเลยว่าคุณภาพเขาอ่ะมันถูกยกระดับไป มากกว่าเชลซีแบบเยอะมากถ้าเทียบมูลค่าที่จ่ายนะ
ครับ
เชลซีนี่ ถ้าเอาหนึ่งตำแหน่งอย่างโรดี้มามัดรวมกับกองกลาง3ตัวของเชลซีนะ ผมว่ามันเหนือกว่าเขาหมดเลยคือหมายถึงว่าแค่หนึ่งคนนะ
อืม
ประสิทธิภาพการเล่นนะ
ครับ
แล้วเอาง่ายๆกองหน้าอย่างฮาลันด์ เอามัดรวมกันไปจนถึง กองกลางยันกองหน้าเนี่ยผมว่า แค่ตัวเดียว ก็ถือว่า ยกระดับได้เยอะ
อืม
มันทั้งเอาง่ายๆแค่ความเข้าใจเกมระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้เนี่ยโหมันต่างกันลิบลับเลยเมื่อวานเรานั่งดูแบบ
นี่ยังไม่ได้พูดถึงปีกขวากับปีกซ้ายนะ
ใช่
โอ้โห
<laughs>
เป็นนะเห็นดูแล้ว
นี่ยังไม่ได้แบบว่าเป็นเกมระยะยาวนะผมว่า
ครับ
เกมระยะยาวนี่ ผมยังเชื่อว่า มาเลสกาเนี่ย กุนซือคนใหม่เนี่ยจะอยู่ถึง10เกมมากยังไม่รู้ถ้าเล่นทรงนี้นะ
อืม
ถ้าเล่นทรงนี้นะกับ ทอดโบลี่เจ้าของทีมเชลซีเนี่ยเขาจะอดทนกับผู้จัดการทีมคนนี้ได้ถึง10เกมไหมถ้าเล่นทรงนี้
ครับ
ดูอย่างปอเชตติโน่เนี่ยผมว่าเขาไม่ควรที่ได้ออกจากตำแหน่งนะ
บอก อืม
อย่าลืมว่าช่วงแรกๆเขามา ทำทีมเนี่ยแบบ เขาจะซื้อใครเขาแทบไม่ได้มีไอเดียผู้เล่นมากอง
ใช่ใช่
อยู่ที่สนามหมดแล้ว
ครับ
แล้วเขาไม่มีสิทธิ์เลือกเลย มันไม่ใช่
โอ้ยผมว่ามัน ไอ้ปอเชตติโน่ทำมาได้ขนาดนี้ก็กำลังนั่นแล้วนะ
โอ้เก่งเก่ง เก่งมากครับ
เอาไม่เอาออกไปทำไมยังงงอยู่เลยกำลังมาทรงกำลังปีนี้น่าจะมาได้นะแม่งเปลี่ยนอีกแล้ว
คือทอดโบลี่นะในมุมมองผมอ่ะเจ้าของทีมอ่ะกับทีมงานที่เป็น ทีมงานซื้ออ่ะ feel ที่เขาทำอ่ะมันเหมือนเกม PlayStation นึกภาพแบบว่า
อ่ะ
การเข้าการออกของนักเตะอย่างเงี้ย
ครับ
เฮ้ย11คนกับการซื้อใหม่เลย
เงินแม่งเยอะ
มันเยอะจนอย่าลืมว่า เฮ้ย นักเตะที่มีอยู่อ่ะไอตัวไหนที่มันสามารถยกระดับทีมได้แล้วมันสามารถที่จะแบบเป็นแผนในอนาคตได้มันไม่มี
อืม
อย่างเอนโซเฟอร์นันเดสอย่างเงี้ย เอาถ้าเทียบกับโรดี้นะ
ครับ
ถ้าเทียบกับโรดี้นะ เป็นแชมป์โลกเหมือนกันนะ
ครับ
เล่นในลีกมาเนี่ยโรดี้อาจจะเล่นในลีกกับแมนซิตี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แต่เอนโซเนี่ยมาเกือบ2ฤดูกาลครึ่งแล้ว
ครับ
เทียบกันไม่ได้เลย
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะพี่
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
อ่า
คือเขาก็เก่งในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่า ความที่โรดี้เนี่ยเขามาอยู่กับเป๊ปเนี่ย มันต่อยอดให้เขาแบบว่าเป็นนักเตะระดับโลกไปแล้ว
ผมว่ามันเพราะว่าเขาเปลี่ยนโค้ชบ่อยไงความเป็น unity ของนักเตะมันไม่มีไงพี่คือนักเตะจะรวมเป็นหนึ่ง
ใช่ใช่ กลุ่มก้อนอ่ะมันไม่มี
มันจะแบบจะเข้าใจกันได้แม่งต้องโค้ชแม่งต้องเอาให้อยู่ไงคราวนี้พอโค้ชแม่งเอาไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยแม่งนักเตะแม่งก็เล่นแบบเล่นตาม
อ่า ออกทะเลอะตามจำนวนเงินที่เขาจ่ายเห็นไหม
ของ เล่นของหน้าที่กูเล่นเท่านี้คือมันไม่ดูแล้วมันไม่มี unity ไงพี่
ใช่ใช่ มันจะเป็นเหมือนกับว่า บอล เฮ้ยไอ้นี่มึงรับไป150,000มึงเล่นได้แค่นี้แหละอ่ะ
อ่ะวันนี้จบก็จบอ่ะ <laughs> กู
<laughs>
แบบว่า เนาะแล้วผมคิดว่า
เออ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปอีกฤดูกาล
โอ้
ถ้ามันไม่เอาโค้ชจริงๆจังๆมาแบบ
ผมว่ามันมีโอกาสสูงมากที่
ระยะยาวนะ
มันจะเป็นทีมที่เปลืองกุนซือมากกว่าพอๆกับนักเตะ
<laughs>
คือเอาง่ายๆนะผมว่าอย่างมาดริดเนี่ยพอ เอามาเทียบกับเชลซีนะ
เออ
มาดริดนี่แม่งซุปตาเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แต่เขาสามารถที่ใช้ทรัพยากรที่เป็นซุปตาเนี่ยได้ลงตัวนะนักเตะถ้าถามว่าทุกคนมันก็มีอีโก้แหละ
ครับ
แต่อันเชลโลติเนี่ยมันเป็นกุนซือระดับโลกไปแล้วอะมันไม่ใช่แบบ
ครับ
ผู้จัดการทีมสมัครเล่นน่ะ
ครับ
คือถ้ามาเลสกานี่คุมทีมอย่างเลสเตอร์ได้แชมป์แชมเปี้ยนชิพมานะเป็นผมผมไม่ลาออกนะ
เนาะ แม่งกำลังมาเลย
ผมจะมาต่อยอด Premier League อีกเพราะว่า ผมยังต้องพิสูจน์ตัวเองให้ถึงที่อ่ะ
ครับ
ถ้าคุณคุมทีมแชมเปี้ยนชิพได้แชมป์นะ มันโหมันโคตรยากเลยที่จะมาเอาแชมป์ พรีเมียร์มัน หรือเอาทีมติด top five เนี่ย
ครับ
ยากนะยากยากผมบอกเลย
อืม มา
สุดสุดซอยเลยไหมบ้านเรา
สุดซอยแล้วครับถึงบ้านก่อนเดี๋ยว
สุดยอด
เหลากันต่อนะครับโอ้โหคุยเรื่องบอลกับพี่บ๊อบบี้นี่มัน
โอ้โห 17 นาทีครับ คุ้มค่ามาก